นี่มากกว่าพูดตาม
มากกว่า
มากกว่า
มากกว่าน้อยกว่า
น้อยกว่า
น้อยกว่า
เท่ากับ
เท่ากับ
นะเติมหน้าให้เขาหน่อย
หน้าตาเหมือนหน้าครูเลย
อ่ะใส่โบให้หน่อยแล้วกัน นี่มีผมด้วยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเอาใส่โบสองข้างเลยเอานี่มีผมด้วยผมน้อยๆมัดแขนน้อยๆเป็นหน้าคนอ่ะอันนี้คุณครูเรียกมันว่า
สวย
อิโม จิเปรียบเทียบ อิโมจิ
อีโมจิ
อิโมจิ เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบ
คืออิโมจิเปรียบเทียบ อ่ะตาข้างนี้ชื่อว่า มากกว่า ตาข้างนี้ชื่อว่า
น้อยกว่า
และปากชื่อว่า
เท่ากับ
very good อิโมจิ
อีโมจิ
เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบ
อ่ะมากกว่า
มากกว่า
น้อยกว่า
น้อยกว่า
เท่ากับ
เท่ากับ
อิโมจิ
อีโมจิ
เปรียบ อันนี้คืออิโมจิเปรียบเทียบเอาไว้เปรียบเทียบ ค่าของตัวเลขหรือว่าจำนวนสิ่งของมากกว่าน้อยกว่าแล้วก็เท่ากับ ถ้านักเรียนจำสัญลักษณ์ไม่ได้ ให้วาดรูปอิโมจิ
เปรียบเทียบ
Very good อ่ะสัญลักษณ์นี้คือ
มากกว่า
อุ้ย อันนี้คือ
มากกว่า น้อยกว่า
อันนี้คือ อุ้ยเก่งจังเลย มากกว่าน้อยกว่าเท่ากับโอเคคุณจะเรียนนะ
เท่ากับ
คือ
มากกว่า
อะไรนะ
น้อยกว่า
น้อยกว่าอุ้ยอาชาริยะ genius
มากกว่า
อุ้ย ปลื้มปริ่ม
เท่ากับ
อุ้ยเก่งปลาล่ำปลาเหลือมะเขือทอด
มากกว่า น้อยกว่า
อุ้ย ปลื้มปริ่มแก้มใส
มากกว่า
มากกว่าถูกต้องพอด เอาให้พอดตอบครับ
น้อยกว่า
น้อยกว่าถูกต้องเก่งมากใบบัว
มากกว่า
มากกว่าถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ ใบเข้า อย่าเพิ่งตอบนะให้คุณครูถ่ายคลิปก่อน
เท่ากับ
เท่ากับถูกต้องค่ะเก่งมากค่ะอ๋อเจ้า อ๋อเจ้าอ๋อเจ้า
น้อยกว่า
ฮะ
มากกว่าค่ะ
เครื่องหมายมากกว่าถูกต้อง แกะ อะไรอย่างนี้เพิ่งตอบนะเดี๋ยวคุณครูถ่ายก่อน อุ้ยเก่งมาก ไพวัน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งนะ
น้อยกว่า
ถูกต้อ อ่ะ14เป็นยังไงกว่า13
มากกว่า
14มากกว่า มากกว่า1 2 3เอาอันไหนดี มากกว่าเขียนแบบนี้นะ นี่กดตรงนี้ ลากไปข้างหลังฟืบแบบนี้ เฉียงนะ แล้วก็ลากออกมาฟืบโอเคไหมคะ เออ เลข16กับเลข19อ่ะ16เป็นยังไง เป็นยังไงกับ19 16น้อยกว่า น้อยกว่าเอาหมายเลขไหน หมายเลขไหน 2อ่ะวิธีการเขียนน้อยกว่าดูนะคะ ลากตรงนี้จุดตรงนี้ ลากไปตรงนี้ แล้วก็ลากลงปื๊ดแบบนี้นะคะน้อยกว่า อีกหน้าหนึ่งมีแค่ตัวเลขไม่มีรูปภาพมาให้ ให้เด็กเปรียบเทียบด้วยตัวเองเลยอ่ะทำลงมือทำได้เลย ไม่ได้ให้วงไม่ต้องวงกลมค่ะเขียนแค่มากกว่าน้อยกว่าเท่ากับพอ